ฝั่งปีเตอร์ทิลและแม็กซ์เลฟชินก็เริ่มแผนการรัฐประหาร พวกเขารวมบอร์ดบริหารโหวตไล่อีลอน มัสก์ออกจากตำแหน่ง CEO ทันที มึงลองคิดสภาพนะ มึงบินไปมีความสุขกับเมีย แต่พอลงเครื่องปุ๊บ มึงตกงาน บริษัทที่มึงสร้างมากับมือ โดนเพื่อนรักยึดไปหน้าตาเฉย เป็นกูกูก็แค้น แต่อีลอน มัสก์แม่งเหนือกว่านั้น อีลอน มัสก์กลับมาไม่ได้มากระทืบใคร แต่ยอมถอยมาเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้เรือลำนี้ไปต่อได้ และในที่สุดปี 2002 eBay ก็เข้ามาซื้อ PayPal ไปด้วยราคา 1.5 ล้านดอลลาร์ ทุกคนกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่นี่คือจุดจบของครอบครัว วัฒนธรรมองค์กรของ eBay แม่งห่วยแตก จนเหล่ามาเฟียรับไม่ได้ พวกเขาทยอยลาออกทีละคน ทีละคน เหมือนวงดนตรีร็อกที่แตกวง แต่แทนที่แม่งจะดับ พวกแม่งดันไปโซโล่และดังระเบิดเถิดเทิงทุกคน จาเวดคาริม สตีฟเชน แชดเฮอร์ลีย์ออกไปสร้าง YouTube รีดฮอฟแมน ออกไปสร้าง LinkedIn เจเรมีสตอปเปอร์แมน ไปสร้าง Yelp ปีเตอร์ทีลกลายเป็นนักลงทุนในตำนานคนแรกของ Facebook และอีลอน มัสก์เอาเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตไปเสี่ยงตายกับ SpaceX และ Tesla จากเด็กเนิร์ดกลุ่มเล็กๆที่กัดกันแทบตายในร้านกาแฟ วันนี้พวกเขากุมชะตาโลกไว้ในมือ บทเรียนราคาแพงจาก PayPal Mafia ไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันคือเรื่องของความเจ็บปวด ถ้าวันนั้นอีลอน มัสก์ไม่โดนหักหลัง วันนี้เราคงไม่มีรถไฟฟ้าขับ ไม่มีจรวดที่พาเราไปดาวอังคาร ถ้าวันนั้นปีเตอร์ทีลไม่กล้าทำรัฐประหาร PayPal อาจจะเจ๊ง และไม่มีใครได้เกิด บางครั้งโลกมันยิ่งใหญ่มาก บางครั้งชีวิตแม่งต้องถูกบดขยี้ ต้องถูกเพื่อนรักหักหลัง ต้องสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดไป เพื่อให้มึงกลายร่างเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม PayPal Mafia ไม่ได้สอนให้เรารักกัน แต่สอนให้รู้ว่า ต่อให้โลกจะโหดร้ายกับมึงแค่ไหน หน้าที่มึงคือเปลี่ยนความแค้นให้เป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนอนาคต และมึงล่ะ พร้อมจะเจ็บปวด เพื่อเป็นตำนานหรือยัง